สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมภูมิใจนะครับ วันนี้ภูมิใจก็อยู่กับ Bearbrick Happy Halloween สองพันสิบเจ็ด เจ้า Bearbrick ตัวนี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวันฮาโลวีน วันฮาโลวีนเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว ก็เป็นวันที่เราเนี่ยจะมาเฉลิมฉลองเรื่องภูตผีปีศาจเป็นวัฒนธรรมของทางฝรั่งเขาประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูความสวยงามของเจ้าตัวนี้กันเลย นี่ครับก็คือ Happy Halloween นี่เป็นไง เป็นปีศาจที่น่ารักแล้วก็น่ากินมากเลย มาเดี๋ยวเรามาดูลักษณะกันเลย เริ่มจากหัวนะครับ หัวเนี่ยเป็นฟักทองเพราะว่าวันฮาโลวีนเนี่ยผมเห็นนะว่าคนเขาจะแกะสลักฟักทองใช่ไหมให้เป็นแบบรูปผีแบบเนี้ยแล้วก็มาตั้งไว้หน้าบ้านนะครับ เป็นแบบความสวยงามเป็นสีสันเล็กๆน้อยๆของวันฮาโลวีนนะครับ โอ้แล้วก็ตรงหัวเนี่ยก็จะมีเป็นลูกกวาดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย มีเป็นลูกอม lollipop อะไรพวกนี้ ส่วนตัวของเขาเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นช็อกโกแลตนะครับ เพราะว่าทางฝรั่งเนี่ยเขาก็กินช็อกโกแลตกันเป็นชีวิตประจำวันเลยนะ เพราะว่าอร่อยมากๆช็อกโกแลต อ่าแล้วก็นี่ครับมีเขียนว่า Happy Halloween ด้วย ก็จะมีเป็นพวกแบบ rainbow โรยหน้าให้สวยๆ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบลูกอมเวลาวันคริสต์มาสอะที่มันจะเป็นแท่งตะขอนั่นแหละ น่าจะเป็นอันนี้นะ แล้วนี่เนี่ยก็เป็นแบบลูกกวาดหลากสี โอ้โห บอกเลยว่าเด็กๆเนี่ยชอบแน่นอนลูกกวาดแบบนี้ แล้วก็ตรงเท้านะจะมีเขียนว่า trick or treat ก็เป็นคำพูดของเด็กๆนะ ว่าเวลาที่จะไปขอลูกอมใช่ไหมเขาจะเดินไปเคาะประตูบ้านตึกๆ แล้วก็มีคนเปิดประตูมาใช่ไหมแล้วก็จะบอกว่า trick or treat ก็คือหลอกหรือเลี้ยงนะครับ ถ้าสมมติเราบอกว่าเลี้ยงใช่ปะเราก็ต้องให้ขนมกับเด็กๆเข้าไปนะก็เป็นอะไรที่น่ารักมากเลยนะ ข้างหลังเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีแต่แบบนี้เลย ว้าวตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลยครับ น่ากินมาก ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Happy Halloween ราคาของ Bearbrick ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาหาภูมิใจได้เลยแม่และถ้าได้เจ้าตัวนี้เนี่ยไปประดับบ้านไว้ในวันฮาโลวีนในธีมฮาโลวีนเนี่ยน่าจะน่ารักมากเลย แล้วก็น่าทานมากด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ Bearbrick Halloween ถ้าใครชอบที่ภูมิใจรีวิว Bearbrick แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ภูมิใจด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ